อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะดุติยังปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนถายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยังปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยังปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยังปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ ปฏิภาหายะสัพพะสัพพติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาสายะปริตังภูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพพติสิทธิยาสัพพะพยวินาสายะปริตังภูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพพติสิทธิยาสัพพะโลคะวินาสายะปริตังภูทะมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุ ทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิติปิโสภะคะวา จรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัต
ริปุริสายุคา
นิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ พาหุงสา สมปิเนมิตาสาวุทานตังครีเมขรังหุติตโคลัตเสนามารังทานาทิธรรมวิชินาจิตวามุนินโทตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมพิโยจิตสาภราเตงโค รามพนาระวะขมาธรรมทาชยาคังคันติสุทาตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเต
ครานินาราคิริงคชวรังอติมาตโพตังทาวาคิจากรรมสนิวสุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สังฆทารานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทารานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ แถวหน้าแถวเดียวเดี๋ยวพระท่านส่งต่อไปด้านหลังได้จ้ะ
พี่จูน อันแรกก่อนเลยครับปิ่นโตก่อนเลยครับพี่จูนก่อนเลยครับ
พระรับประเคน
พี่เปิ้ลเชิญเลยครับ ช่วยกันเลยนะครับ
เดี๋ยวพระท่านส่งต่อเองเนาะให้ประเคนแถวหน้า
ช่วยกันมาเคนเลยครับ เยอะๆมากช่วยกันหมดเลยครับ คุณยาย พี่มาช่วยกันประเคนหน่อยครับ
ช่วยกันเลยจ้ะ
เอาเลยครับเดี๋ยวนี่ฝั่งนี้
เป็นสหายธรรมกันเนาะ
เอาเลยครับ พี่เปิ้ลเอาเลยครับเอาเลยครับช่วยกันเลยประเคนเลยครับ
ถูก
วางบนผ้าครับ อยู่ข้างบนก่อนก็ได้ครับ
ประเคนได้ทั้งหมดแล้วจ้ะเดี๋ยวอาตมาส่งต่อ <laughs> เพราะด้านหลังไม่สะดวก มาทำหน้าที่แทนทั้งหมดเลย วันนี้ฟังเทศดุดันมากเลยเนาะ <laughs>
วางบนผ้า
ทำไมของเยอะจังเลยเนี่ยอลังการมากอันนี้ของรูปหลังใช่ไหม อันนี้
เราต่อข้างหลังเดี๋ยวพี่เปิ้ลนี้ก็ได้
อะไร
เดี๋ยวต่อรูปหลังพี่เปิ้ลนี้ก็ได้ครับพี่เปิ้ลถวาย
อะไร อ๋อมีสองอันเลยเลย
องค์ข้างหลังครับ
สองชั้นเลยเลย อันนี้
พี่เปิ้ลถวายอาหารด้วยครับ เอาเลยครับพี่เปิ้ล ครับ ด้วยครับถวายองค์หลังต่อเลยครับ
ข้างล่างเป็นองค์จำลองจ้ะของจริงอยู่ข้างบน พวกคนชอบปีนไปบูชาข้างบนแล้วมันพังหมดเราต้องทำจำลองไว้ให้บูชากันข้างล่าง
เดี๋ยวนี้องค์หลัง
บางคนอยากจะปีนขึ้นไปพร้อมพวงมาลัยก็ ลวดลายมันก็หักพังหมดแต่ว่าก็เลยออกอุบายทำองค์จำลองไว้ให้จ้ะ ใครอยาก จะบูชาก็บูชาองค์แล้วไม่ต้องปีนขึ้นไปใช่
แสดงว่าแต่ก่อนเปิดเอาไว้
ใช่ ใช่คนก็ชอบปีนขึ้นไป อยากทำบุญให้สูง <laughs> เลยออกอุบายทำองค์จำลองให้บูชาด้านล่าง
มาเยอะ
ข้างล่างก็ทำเพิ่มอีกองค์บางทีโบสถ์ปิดก็ให้บูชาข้างนอกได้ด้วย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวันจันตุสัพพะโร โค วินาสตุมาเตภวะ วันตรายโย ขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเน จายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโน สุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนะ เตชะสาธุคโรคพยาเวราโสกาสะตุจุปัตถวาเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต พังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวาโนจะโพ คังวุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะ sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ บุญรักษาสุขกายสุขใจโลกด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ